ถ้ามาบ้านสวนบ่เฮ็ดบาร์บีคิวนี่ซ้ำบ่ฮอดบ้านสวนเด้ค่ะ
ทำงานดี
เออทำงานดี เพิ่นว่าเพิ่นทำงานดีย่องเจ้าของก็เป็นเด้ค่ะ <laughs> ขึ้นมา แล้ว
Il grille pas très bien, je trouve.
เอื้ อยกับน้อง
Hein?
Ah oui.
เอื้อยกับน้องสองคน อันนี้สวัสดีจ้าเนี่ย
สวัสดีอ๋อ
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Jc สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
<laughs> เขา
สวัสดีครับ
ท่าขนาดเด้พี่กับน้องสองคน
Il y a que celui-là qui marche, j'ai l'impression. Là, celui-là, là.
บอกหยังบอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ด จ้า
Ah si, ah si, si, il marche.
Il marche pourtant.
อือฮึเพื่อน
On remet?
Ouais, faut fermer.
โอ้
Je vais mettre ça.
เนื้องัว
นังวา
แซ่บบ่
ตะบอตะบะดะ
แซ่บบักคัก
ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs> ปุ๊บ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  <laughs> พ่อใหญ่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> เพิ่นน่ะรายการกินอาหารแลง พี่เขยเพิ่นนี่ นั่งดวดเมิดมื้อ
La lumière ni là, la lumière.
<laughs> เปิดไฟ <laughs> เนี่ยเปิดไฟ
<laughs>
<laughs> เปิดไฟ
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 Allumer la lumière. เปิดไฟ
เปิดไฟ
Mmh,
<laughs> เพิ่นน่ะ เพิ่นฮ้อน <laughs> เพิ่นน่ะพ่อใหญ่นั่นเติมใส่เกลือเท่าใดก็บ่พอ
Bleu.
ตะกี้เพิ่นหล่อเด้ค่ะนี่ตะกี้เพิ่นเป็นคนเคยหล่อเด้ <laughs> มีแต่คนเคยสวยเคยหล่อเด้นำหมู่นี้ <laughs> เดี๋ยวนี้มีแต่ผู้อ้วนๆเฒ่าๆ
Ça, wow.
<laughs> พ่อใหญ่เพิ่นฟังรู้เรื่อง ว่าเพิ่นอ้วนๆเฒ่าๆเพิ่นเซาเว้าเอามันสิไหม้เลยพ่อใหญ่ ไปเบิ่งไปเบิ่ง <laughs> เตาเพิ่นก็ได้ ฮะ เออเป็นตาสุกไปล่ะ เว้าอยู่นี่อย่าไปไสปุ๊บปุ๊บอยู่นี่ล่ะ
ไม่รู้
<laughs> จะไปหากินเฟรนช์ฟรายเจ้ โอล่าลาล่าว่าซั่น มื้ออื่นก็จะเดินทางเข้าปารีสแล้วเนาะค่ะพ่อใหญ่ พี่เขยเพิ่นจะไปหาหมอค่ะ มีหมอนัดเนาะ เพิ่นน่ะมาแล้วเอื้อยเพิ่น อันนี้สวัสดีค่ะ
Oh.
<laughs> โอเค โอเค ไปหาพ่อใหญ่ Jc ให้พ่อใหญ่ Jc ปิดคลิปก่อน
Ah, je crois que c'est bon.
คลิป ยาว
Ouais.
โอเค
Faut pas que ce soit trop.
C'est bon?
Je trouve.
เพิ่นว่า
Bah, ouais,
ใส่ได้แล้วว่าซั่นใส่ได้แล้วว่าซั่นเบ้ยยังแดงๆอยู่นั่นน่ะ
ouais.
Ding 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 ding.
แดง ๆ
Ding ding ding.
ยังแดงๆอยู่
Ding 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 quoi?
Close close
You cook? You okay?
โอเค ยิ้มหวานๆเนี่ย Jc บ๊ายบาย
No? Bye bye. Chup chup ครับ.